บินเป็นไงทั้งมัน ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว อย่าไกลอย่าไกลแบตรีโมทหมด เป็นไงหน้าเบาหน้าหนัก
ไม่เบาไม่หนักพอดีเป๊ะ
โอเค
ได้ทีมอัพอีกนิดเดียวแจ้วเลย
ลง หมดไฟ โอ้หัวมันต่ำเนี่ย
บินดีจะแต่ห่า
บินนิ่ง
นิ่งเลยเวลาอัพขึ้นก็เร็ว
เอาหลังว่าง หลังว่าง
ว่างยิงเหรอ
หลังว่าง
รถมาว่างบ้าเลย
โอ้ไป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 
ดูกันดิ ไปก็โซโล่เขาเก่งเลยเนี่ย
วางวางวาง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบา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  ฟูฟูฟูสวยงามสวยงาม
ลงแบบลุ้นๆว่ารถจะมา เสียวรถ
สุดยอดสุดยอด รถมารถมา